สวัสดีครับ flysheet thai ครับก็ กลับมารีวิวตัวผ้านะครับวันนี้ได้มีโอกาส เรียกว่า ได้ซื้อเต็นท์นะครับตัว cossdoms มา เป็น cossdoms สองเจ็ดศูนย์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเทียบสีให้ดูนะครับว่าสีตัวใหม่เนี่ย ดีเราผลิตสีตัวใหม่ออกมานะครับได้เต็นท์มาก็ต้องส่งสีเทียบนะครับว่าตรงกันมากน้อยแค่ไหน อ่ะ อ่านี่ตัวเต็นท์นะครับตัวเต็นท์ของ cossdoms สองเจ็ดศูนย์นะครับก็จะเป็นเขาสีสีมันจะออกประมาณน้ำตาลทองนะครับ อันนี้ผ้ารุ่นใหม่ของเราผลิตออกมา จะเป็นเขาเรียกว่าสี เหมือนกันครับเราก็เทียบสีให้มันตรงเหมือนกันนะครับ สีน้ำตาลทองนะครับ นะครับค่อนข้าง ใกล้เคียงนะครับ ครับใกล้เคียง ก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับแต่ของผมจะออกเงาออกเงาเงาเงากว่าว่างั้นเถอะมันจะ เงากว่านิดนึงแต่สีถ้าดูจริงๆแล้วถ้าสีในนี้มันก็จะสีแบบใกล้เคียงกันเลยนะครับ อ่าสีตรงกันอันนี้สีทองนะครับผมจะเรียกตัวนี้ว่าน้ำตาล CD เดี๋ยวเราจะมาดูว่าคุณสมบัติเป็นยังไง ครับ ตัวหนึ่ง ตัวนี้เขียว นะครับ ตัวนี้ผมจะเรียกว่าเขียว CR นะครับ CR ก็มาจาก cossdoms นั่นแหละครับผมก็เลยตั้งให้มันตรงๆ CD ก็ cossdoms ก็เรียกให้มันคล้ายๆกันครับอันนี้ก็คือเทียบสีตัวเต็นท์ทีนี้เราจะมาดูคุณสมบัติของ ตัวผ้ากันนะครับว่าของเราเป็นแบบไหน เอาเลย โอเค นะครับ ของฟลายชีทไทยก็จะ อ่าแน่นอนครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่น 70d coatblack coatblack ยังไง หน้ากับหลังเห็นไหมครับ หน้ากับหลังนี่คือ coatblack นะครับ เดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งนะครับไฟก่อน ตัวนี้ ตัวนี้ทำไมถึงต้องเรียก coatblack นะครับเพราะว่า เอ่อเราได้ เราได้พยายามที่จะทำให้มันทึบแสง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าแดดเมืองไทยนี่ โอ้โหจ้าเหลือเกิน ซึ่งหายากนะครับผ้าที่มันจะทึบแสงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆ นะครับ ทึบแสงยังไงอ่ะลองทดสอบดู แสงไฟเลยครับ แสงไฟส่อง เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ ถ้าเทียบกับตัวเต็นท์เดี๋ยวเดี๋ยวเอาถุงเต็นท์ให้ดู นี่ถุงเต็นท์นะ ถุงเต็นท์นะ อันนี้ผ้าถ้าเป็นผ้าของโคแมนปกติมันก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมฮะ นี่นี่คือแสงส่องผ่านได้ประมาณ ถือว่าประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ซึ่งมันก็จะทำให้มัน มันร้อนนะครับร้อน ร้อนเหมือนกัน เพราะว่าแดดมันมันส่องถึงนะครับก็เลยจะทำให้ร้อนก็เลยต้องหาที่วิธี coatblack นี่ครับมันทึบแสงเลย แต่ว่าตัวนี้ก็ ก็จะระบายอากาศไม่ได้นะครับมันก็จะมีข้อเสียว่าความร้อนสะสมมันก็อาจจะมีอยู่แต่มันจะช่วยลด ความร้อนที่มันจะส่องเข้าถึง เราเนี่ย ลงไปได้นะครับ แล้วก็ ตัวผ้าเป็นแบบไหน นะครับ ชัดไหม ตัวผ้ามันจะเป็นตารางนะครับทำไมต้องเป็นตาราง อ่ะเดี๋ยวตัดให้ดูเลยทำไมต้องเป็นตาราง แป๊บนึงนะ ไก่อยู่นี้โอเคทำไมต้องเป็นตารางนะครับ ปั๊บ เมื่อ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 ผ้ามันขาดนะครับมันก็จะมีการลั่นอย่างเงี้ยมันจะเป็นตึ๊ดตึ๊ด อ่ะมันจะเป็นเขาเรียกว่า ripstop นะครับมันจะไม่ขาดลาม นะครับ ก็จะมีกลางผ้าอ่าสมมติลองฉีกกลางผ้า นะครับเห็นไหมฮะมันจะขาดลามน้อยมากถ้าเกิดกิ่งไม้หล่นใส่เนี่ย มันก็จะเป็นแค่เป็นรูๆตรงนั้นเวลาลมมันมันก็ยังใช้งานได้ต่อนะครับแต่ว่าอย่าแนะนำว่าให้เอามา ถ้ามันหล่นใส่แล้วเอาเอามาซ่อมดีกว่ามันจะได้ไม่ขาดไปเพิ่มมากกว่านี้นะครับแต่ว่ามันจะไม่เหมือนผ้าอื่นๆเวลาหล่นใส่ปุ๊บมันก็จะแควกยาวเลย แต่ตัวเนี้ยมันจะหยุดนะครับ มันจะไม่ลามนะครับนี่คือข้อดีของตัวมันแล้วก็ รับแรงลมได้ดีนะครับผ้าก็ตัวนี้เคลือบถึงห้าชั้นนะครับมีความหนาพอสมควรรู้สึกจะ ศูนย์จุด หนึ่งหนึ่ง มิลนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง มิล แล้วก็ ทีนี้ก็จะมีสารเขาเรียกว่า water repellent นะครับทำไม water repellent อ่า มันก็จะเป็นเขาเรียกว่า สารน้ำกลิ้งแหละ เห็นไหมฮะแต่สารน้ำกลิ้งนี้จะเป็นระดับที่ที่ยังไม่ไม่เป็นเม็ดนะครับแต่ก็มีจะมีสารน้ำกลิ้งให้ ให้มาบ้างนะครับสำหรับผ้าตัวนี้ ก็ สีตอนเนี้ย เราเทียบสีรุ่นใหม่เนี่ยจะตรงตรงที่สุดแล้วครับ ก็เอาไปจับคู่กับตัว cossdoms สองจุดศูนย์ ได้แล้วก็พวกทัดไวโดม ก็ได้ ที พี สามสองห้า ก็ได้นะครับเพราะสีน่าจะโทนโทนเดียวกัน นะครับก็จะเลือกพวกประเภทน้ำตาล CD นะครับกับเขียว CR ครับก็จะมีสองโทนที่ใช้กับพวกนี้นะครับนั่นก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับเนื้อผ้าตัวนี้ครับ 70d coatblack